ผมให้เองนะใส่ให้เองพร้อมเฮ้ย ใส่ให้พร้อม ใส่งามๆเด้อ
มอสีใด
เอาเอามันมีสองสีดิเออสีดำ
สีครีมบ่อ่า สีดำหรือสี
อืมขอบคุณนะอืม
จ้า
ขอบคุณ อืมอ๋อหยุด หยุด สูมันสิกินกู บรรยากาศท่านะ ขากอะไรไหม สวัสดี สบายดีทุกคนทุกท่าน สบายดีกับบรรยากาศ บรรยากาศยามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็มีแค่นี้แหละ เสียงเขียด มันคิดว่ามันค่ำแล้วเด้นี่ ถ้าบ่ายสองนี่ยังวะ มาเบิ่งทีมงานดำนาดู น้ำนาเขาเจ้าคือหลายแท้ บัดนาเจ้าก็คือได้จูบ ฝนตกเค็กๆได้จูบน้ำ โอ้ เหงือดหลายเติบ น้องมอส น้องเยี่ยม น้องจอย น้องลีน่า น้องดำ น้องลี่ เด็กเพชรบูรณ์ ลูกครึ่งไทยลาว น้องอัมรากากี กับน้องอำ น้องหมวย น้องขวัญ
ขาดด้านนี้ได้ นี่พวกนี้ ก็คืออะไรนี่
กดแชร์บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ดูเสียงเขียดห้องนี่ ฝนก็ตกพอฝน กูได้ใส่กรุ๊ปนี่ ฮะ ให้เสื้อสีแดงนี่
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
เอา แข่งกับห้องลาย นาเขาโลดมีน้ำบ่คุไร่
สวัสดีปะลุง
บัดนาเจ้าเดะ จูบน้ำดำ
ฟังได้มาอีกแล้วฟังไงตัวนี้สวัสดีค่ะ
อือ สโลแกนมา
โอ้จะพาพี่น้องคนโตพี่ทางบ้านแห้งสวยแล้วก็ได้ไหมมีไหมมีอะไรมีคนมีวีตุ๊กตาบรายสุดท้ายมีเสาทองคำจะ
คือว่าเสาทองคำ หะ ชื่อค่ายบ่
อ้าวไม่ได้เห็นบ้านฉันบอกคะบ้านฉันเดี๋ยวนี้เป็นเสาทองคำแล้ว
สีทอง เอาเว้าอีหลี
เอ้า
โอ้ <laughs> จักแหล้ว ก็ไปตั้งแต่พู้นเนาะ หลังจากที่ฝนตกมาแล้วก็บ่ได้ไปใกล้เลย อืม
บีมันหายฉันเอาคำมาทาใส่
อ้าว
พอมึงจะเขาจะขามึงอีดอก
อืม
ขู่แต่ทองมึง
อ๋อ <laughs> เจ้อัมรากากีนั่นเองพี่น้อง เจ้พอดีว่ามีเจ้อยู่ทาง อั่น สิงคโปร์เพิ่นอยากได้เบอร์เจ้า มื้อนั้นเพิ่นก็ฝากเงินมาให้พันหนึ่งเด้ เมือซื้อ อั่น
ไม่บอก
หมูกระทะให้เด็กน้อยกินน่ะ
อ๋อ
สาครมันยังบ่ทันซื้อดอก
นี่เบอร์ลาวเจ้าค่ะโอ้ยเบอร์ตอนนั้นฉันไปอยู่สิงคโปร์ฉันก็โทรมาก็ได้นะเบอร์ลาวใส่รหัส
ก็แม่นแหละ ก็ใส่รหัสเอา
ศูนย์สองศูนย์ห้าสี่ห้าเก้าห้าสามสามศูนย์เจ้าค่ะโอ้ยนักตีเลข
ห้าสี่ห้าเก้า
ห้าสามสามศูนย์
ห้าสี่ห้าเก้าห้าสามสามศูนย์พี่น้อง ศูนย์สองศูนย์ห้าเก้าห้า หั้นแหละตามนั้นแหละ อือ <laughs> ไป ไปรี รีฟังแล้วก็สต็อปไว้ รีฟังแล้วก็สต็อปไว้ โทรมาหานางโลด
ตีง่ายจ้าตีง่ายเจ้าค่ะ
อืม มึงดูบรรยากาศนะ กบเขียดร้องอ๊อกแอ๊ดอ๊อดแอ๊ดอ๊อดแอ๊ด เจ้อำมาลามาดำนาช่วยมื้อนี้ งามอยู่ดอกคิดว่า นาปีนี้ อืม
มันง้างมันจะตายบ่
ย้านแต่มันตายหลายกว่าเดี๋ยวนี้นะ อืม ยังบ่ยังอยู่ จักสิ จักสิมันสิตายญ้อนมันแล้งหรือมันสิตายญ้อนฝนตกนั่นแหละ เออ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดนา อั่น สองทุ่งพู้นใดปีนี้นะ นาข้างผีป่าช้าน่ะพี่น้อง
มอง
มักแท้แท้
มองคือ มองคือเขาไปลงที่
โอ้ย หม้องไปหลงอยู่ในป่าเห็ดน่ะ อยากถ่ายลง TikTok เด้ ลืมถือโทรศัพท์ลงมา แต่มันตื่นแล้ว
บ้าวมีก็จะไปใช้พี่น้องเอ้ยป่านี่ยังบ่พออยู่
มันตื่นแล้ว
ไปทีมงานในนางแล้วอุกอ่างอ่างทางใจอยู่เดียวนี้นั่น
อ๋อ
เพื่อสิโหลดเพื่อสิตัดต่อเพื่อสิดูนี่นะโอ้ยหลายขั้นตอนนางให้เป็นประสาทอยู่
นะ เฮา เฮาสั่งให้อัน นางปาโทรศัพท์ไว้กับอันเจ้ ให้เจ้ถ่ายคลิปเอง ให้เจ้เป็นลง เป็นคนลงคลิป เออ
นางอยากได้มุมสูงนางบ่มีเครื่องบินเขาค่ะสิปลายมีแสขึ้นไปนะ
มันตกลงมาเฮ็ดจั่งใด
ฉันก็แขนไว้เนาะฉันก็อยู่
เออ <laughs> อยากได้มุมสูงแบบโดรนหั้นนะพี่น้อง
แม่น
โอ้ย <laughs> จะใส่ไม่แสขึ้นไป
เอา พวกนางเพียนไปเต้นอยู่ในตะกร้าได้เมื่อวานนี่
อืม
นักใส่ปลายไม่เสียจ้ะ
<laughs> เอ้าผู้บ่าวมาบ่น่ะ เออผู้บ่าวมาเจ้ ในรถนั่น นั่นแหละ
ว่าไปอีก
มีผู้เดียวหั่นแหละ เมื่อวานนี่ก็มา
แม่นบอกในบ้านนี่บอก
มันน่ะบ่ผู้ใด
มาซอยนะคะมาดำนะซอยดอกใส่บอบอพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าตัวเองก็ยังบ่ทันดำก้ากับบ่ทันได้ยาวซ้ำนี่ซ้ำนี่ฮักประมาณนี่แหละ บัดนี้ฮักก็ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี่
เอ้ย ประมาณอาทิตย์กว่าๆพู้นแหละคันใส่ปุ๋ยน่ะ
มาก็เสียเสียง
มันนอนอิ่มแล้วนะมันลุกมานะซะแหละฮอดซะแหละ เด้น่ะมันหากะอัดหัวเด้น่ะ ว่าสิปลุกแล้วหากปล่อยให้มันนอนไปซะก่อน มันเมื่อย มันเมื่อยเฮ็ดกับข้าวมันบ่ได้กินข้าวเช้า กิน กินข้าวอิ่มแล้วเพราะว่าไปนอน นอนเพราะว่าหลับแป๊บเดียวหนึ่งบ่ได้ถึงนาที น้องลี่ ปลดกรุ๊ปออกดูลูก อ๋อ <laughs> เพชรบูรณ์ ลูกพี่หนาวมึง <laughs> นี่ตัวนี้มันต้องเปล่งน้ำใส่ก็โอเคแล้ว น้ำฝนเลยนี่ อันนี้เพราะว่าจูบน้ำพี่น้องโอ้ยโอ้ ฉันไม่อยากจะ ฉันไม่อยากจะว้าวเลย โอ้ยน้องมิดมาแล้ว
สวัสดีป้าลุง
คือมาซ่าใช่ไหมนี่
สวัสดีเนาะ ฝนตก
อ้าว ฝนตกสัญญาณฝน
กินข้าวฮักกันแล้วแล้วก็มา
ป้า
ขึ้นมาแต่ไทยนา
ไถนาแล้วแหละ <coughs> ฝนตกว่าสั่นกินข้าวหากันแล้ว ปีแล้วนี่ก็จูบน้ำลงมาสิบัดนี้สาดำนี่ลงไปนะ
ฝนตกก็ยัง
สุดเลย ฝนตกก็ยังไม่ได้จูบน้ำ จอยอีจอยบ่ย่างไปนะ พี่น้องเจใหญ่อัน เจใหญ่อันเสด็จเลยพี่น้อง อีจอยมันบ่มีห้องน้ำบ่บ่เหรอมันจังแล่นเข้าป่านะ แล่นเข้าป่าลุบๆ พี่น้องเจใหญ่ลงมาแล้ว เจ๊ ไปโลก้าพุ่น ทำไมหรอ หือ จะดำนาหรอ น้ำบืดบ่อยากว่าซั่นขึ้นมาจากหนอง หากปีที่แล้วนี่ฝนบ่ได้ตกเด้อพี่น้อง ฝนบ่ตกตัวที่อั่น ที่จูบน้ำหั้นเด้ จูบน้ำแล้วฝนบ่ตก มันเลยแห้งนะดินนะดินก็แห้งหลายเติบ อืม ดินแห้งแล้วก็ จูบลงมาแล้วก็ หลังจากดำแล้วแล้วก็หญ้าก็มาขึ้นบัดนี้ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายข้าวก็บ่งามบ่งามเดะ เบิ่งสิไปด่าอั่น ทีมอั่นโลกาก่อน สัว ทีมโลกาน่ะสัว เลือกหญ้าเด้อสูเด้อ อืมขอความกรุณาสู้เลือกหญ้าแด่ เพราะว่ากูลงไปดำมัดนั่นน่ะหญ้าซะเหลือเกิน หญ้าน่ะครึ่งมัด ควายก็สิจ่อยแหน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันบ่ค่อยมีหญ้ากินเนาะ บ่แม่นว่าบ่ค่อยนะตั้งบ่มีหญ้ากินเลยล่ะ เจ้อำมาลามาซอยมื้อนี้อ๋อขี้ง้อไปซอยนางเด้ หน้านางหลายอีหลีหลอ หน้าเราสามบ่อนนี่ยังบ่ได้ถ่อหน้านางเลยสิว่าแนวใดซะ นี่ นี่ตั้งแต่นั้นขึ้นมาแล้วก็ โซนตัวนั้นแคมห้วยแล้วก็โนนตัวนี้ ยังบ่ได้ส่ำหน้านางเลย ปีนี้ได้ยินว่าสิเฮ็ดสองบ่อน เออ ผัดแถมใส่สิผัดสิดำพร้อมกันนะฮะ คันบ่ได้ดำพร้อมกันไคแหน่แบบว่า แบบว่าจ้างเอาก็จั่งสิจั่งสิมีคนไปดำให้แหน่วะ หากผู้สิไปดำประจำก็อีจอยนี่แหละ อือ เพราะว่าแล้วจากนี้มันก็ บ่มีทางไปอยู่แล้วอีจอยนะ ให้มันไปดำอยู่หั้นแหละ <coughs> นาเจ้อำมาลานี่สงสัยแล้วนาเราพู้นแหละเบิ่งทรง จั่งสิได้ดำ บรรยากาศก็ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดวัน หากพอแต่ส่ำนี้ โอ๊ย สิจัดหนักจัดเต็มลงมาให้โลดก็บ่เดะ ว่าบ่อยากจูบน้ำ บ่อยากจูบน้ำก็ยังได้จูบปีนี้ เซ็งเดะ โอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้ล่ะ สิไปลกกาหรือดำนาก่อนดีวะ ไปลกกาพู้นแหละ สิไปลกกาก่อนพี่น้อง ขอบใจทุกคนทุกท่านที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี สบายดีทุกคนทุกท่านไปแล้ว